เฮ้ย เห็ดอีหยังล่ะพี่น้อง ป๊าด เจ้าแม่นเห็ดหยัง วุ้ย เห็ดอีหยัง โคตรเห็ดยักษ์ติหรืออีหยัง โอ้ย เห็ดขอนสนเต็มทีบเต็มแดน โอ้ย ตาย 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 ข่อยออกจากป่าบ่ได้พี่น้อง ป๊าด พุ้น แม่นเบิด โอ้ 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 วันนี้ใช้วันทั้งวัน ได้อัน ข่อยได้กระสอบหนึ่งแล้วแต่เช้ามานี่พี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ได้เว้าโพดเว้าโพคือดีคักแท้ ได้หนึ่งกระสอบจนสั่นเบิด เกิดมาข่อยบ่เคยพ้อ บ่เก็บบ่ได้เด้บาดนี่ มันเกิดมาให้กินแล้วบ่เก็บบ่ได้เด้ อ่อนๆ น่ะ พี่น้องจะเบิ่งละ เบิ่งสภาพ มีแต่จังซี่เบิดน่ะ ให้ข่อยเฮ็ดจังใด ถ้าข่อยบ่เอามันบ่แม่นคนเด้ แม่นบ่ โอ้ย my god พุ้นน่ะ จักสิฮ้องภาษาอีหยังดี อันนั้นก็จักมันเห็ดอีหยัง โอ้ โอ้ย โอ้ย สิย่างไปเอากระต่ากัน กะคุ เจ้าคิดเบิ่งว่าข่อยได้กระสอบหนึ่งมันสิหลายบ่ บาดนี้อันนี้ก็สิได้เครื่องกระถังแล้ว ถังสีเบอร์ 18 นี่ ลมพุบลมพาบ โอ้ย มันอิหยัง มันเอาบ่เบิดเด้พี่น้องละ ย่างไปไสก็มีแต่เห็ด จนสิไปบ่เป็น ออกจากป่าบ่ได้ว่ะ ข่อยคิดสภาพตอนเฮาไปซื้อเขากินนะ เหง้าหนึ่งแพงๆ ซะ เห็ดนะ บ่แซ่บคือจังซี่ซ้ำ อันนี้มันก็ โอ้ พ่อใหญ่กลับมาเนี่ย เราต้องว่า หัวขวัญข่อยอยู่แล้ว เบิ่งติล่ะ ม่วนคัก เกิดมาบ่เคยพ้อเห็ดปานนี้จักเทื่อ บ่เคยอีหลี ไม่เคย ไม่เคย บ่เคยพ้อ บ่เคยมีโมเมนต์แนวนี้ หลายก็บ่ปานนี้เนาะ เห็ดเมียงนอก เขาบ่กินเนาะ มันก็สิหลายตั๊ว เทิงมันอุดมสมบูรณ์ติฮะ อันนั้นลักข่อยบ่ฮู้เด้อ จักแม่นเห็ดหยังมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้พี่น้อง โพดโพบักโม่บักโก เห็ดอีหยังล่ะ เว้ย แม่นเห็ดอีหยังล่ะพี่น้อง อันนี้เอาเห็ดหน้าปกซะเถาะ ข่อยบ่เคยเห็นแหม เอ้ย เก็บเข้าไป เก็บเข้าไป จักสิเก็บอีหยังก่อน หลาย เอาบัดสุเห็ด บ่ได้ไปฮอดหน้าบ้าน สิไปคือเก่า เพราะว่าเขาก็รอเฮาคือกันน่ะนะ รอเราเก็บเขา เยอะมาก ข่อยก็บ่มีคนฮู้จักอยู่นี่นำนะพี่น้อง เพราะเขาเจ้าสิมาเก็บเนาะ บ่ได้ฮู้จักเขาเจ้า บ่มีหมู่ว่าซั่น โอ้ เขาสิเข้าไปเอาจังนั้น ข้อยก็ตัดต้นไม้มาใส่ อันขวางทางเจ้าของ บาดยามเจ้าของก็สิเอาบาดนี่ เจ้าของก็สิปีนเหอะมานี่ละบาด เอา ให้มันได้จังซี่ บ่คิดแล้วว่าอัน บ่คิดว่าสิมีเห็ดอยู่นี่เด้อเนาะ ข้อยก็จับ เอ้ย ม่วนแท้บาดนี่ เห็ดขอนสนมาโพดมาโพด อีพ่ออีแม่ ปีนี้มาหลายคักเถอะเฮ้อ เอ้ย เกิดคักเกิดแน่เถอะเฮ้อ ดีแล้วล่ะ ให้ข้อยได้รับประทาน มึงเนี่ยล่ะ บ่แม่นธรรมดาเด้ ดอกเขาน่ะ จังซี่ จังซี่ งามคักบ่ล่ะ ตุหลู นี่นะ เห็ดอีหยังนอนี่ ปื๊ด เจ้ามาผู้ใหญ่คักเถอะเบิ่งดู ปื๊ด เห็ดอีหยังล่ะ เห็ดยักษ์ติ เออ จักสิเก็บอีหยังแหน่พุ้นน่ะ ออกจากป่าบ่ได้ เจ้าคิดเบิ่ง เออ ออกบ่ได้ อันวนอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวพ้อคุมใหม่ อันมีเป็นร้อยๆ คลิปแล้ว ข้อยเฮ็ดคลิปเนี่ย เทิงฟ้าวนำเฮ็ดคลิปพร้อม เทิงเก็บพร้อม โอ้ย อ่ะ ดี ดีหลาย ดีหลาย สิได้มีแฮง แนวมันแซ่บเนาะ เห็ดอันนี้แหม มันมีรสมีชาติ มันแซ่บ มันอันรสชาติเหมือนเห็ดปวกนะพี่น้อง แซ่บบ่ซั่นจะว่า มันก็อ้วน อ้วนดีดีเด้ มันดอกงาม อันในคักก็บ่ไปเอา ไปบ่ได้ก็บ่เอา แต่เสียดายคักแล้วล่ะ เอ้ย ย่างไปไสก็บ่ได้บัดนี้ ออกจากป่าบ่ได้ คิดเบิ่ง โพดโพ ต้องเสียงดังๆ ไว้ เพราะว่ามันอยู่ช่วงระหว่างแดนเพิ่น บัดเทื่อเพิ่นล่าสัตว์นะพี่น้อง เพิ่นก็ล่าสัตว์อยู่ แนวเราเนี่ยเขายิงปืนกันเนาะ เจ้าของก็ยิงคือกันนะ พ่อใหญ่ยิงปืนตัวพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่บ่ได้ล่าสัตว์เด้อพี่น้องเด้อ หมู่ข่อยบ่ได้ล่าสัตว์ แต่ว่าหมู่ข่อยอันยิงปืนซื่อๆ ยิงเพื่อความสนุกหั้นนะ เพื่อผ่อนคลาย เฮ้ย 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 โอ้ย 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 จามคักจามแน่แถวบ้านนี่ โอ้ย จักว่าเห็ดอิหยังเป็นเห็ดอิหยัง ภูมิใจคัก อันยังบ่ทันได้เบิดนี่ ย่างอ้อมมานี่อีกก่อน อ้อมมาหม่องนี้ มันสิมีหม่อง เก็บเห็ดก่อน ข้อยสิย่างไปอีก เอาเห็ดอีก โอ้ย เห็ดอีหยังนั่นน่ะ เห็ดนางรมบาดนี่ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ข้อยต้องเบิกทางเจ้าของก่อน มันเข้าบ่ได้ โอ้ย โอ้ย บ่แม่นเห็ดนางรม เห็ดอีหยังบุ นึกว่าเห็ดนางรม บ่แม่น จักเป็นเห็ดอีหยัง โอ้ย เห็ดลมบ่หรือหยัง โอ้ย หลายคักเห็ดนะ โอ้ย มีแต่เห็ดพี่น้อง ไปไสก็มีแต่เห็ด เห็ด เห็ด